โอเคครับผมเรามาต่อกันใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ EP นี้เราจะ มาสู้กับใครเดี๋ยวเรามาสู้กับ คาลาสเหรอฮะ master ไป แล้วอะไรเนี่ยนักแข่งเราเป็นอะไรเนี่ยอ๋อตำแหน่งไม่ตรงเนาะ แบบจาก EP ที่แล้วเนี่ยผมลืมไปหมดแล้วว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะขอเข้าไปดูก่อน อ๋อผู้เล่นเราโดนแบนป่าเราโดนแบนเราก็เลยเอา mage มายืนชั่วคราวเนาะ โอเค คนนี้ก็ตัวสำรองเนาะ โอเคได้ อ๋อคนนี้น่าจะพลังน้อยกว่าใช่ เอาคนนี้มายืนแทนแล้วกันนะ เดี๋ยวอีกป่าเราเหลืออีก4วันนะเขาจะกลับมาเข้าทีมได้แล้วนะ ใช่ใช่ โอเค งั้นต่อไปเราก็ไปเหมือนเดิมฮะ ไปนั่งสอดแนมก่อน แล้วมีข้อความมา อะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะตอบออฟคอร์สไปแล้วกันโอเคอันนี้ไม่ทันแล้วฮะอันนี้คุยเป็นพันธมิตรกันเนาะ ซึ่งไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไรใครพัฒนาเนี่ย mage เราพัฒนา อัพเป็น damage แล้วกันโอเคจัดไป ค่า scout ของเขา4นะเนี่ย เอาเรื่องอยู่สปอนเซอร์มาฮะก็ต้องไปแหละ ใช่สปอนเซอร์มาเราก็ต้องไป ออกตัวกันหน่อยนะทุกคน ไป scout สัก8แล้วกัน2แล้วฮะ3แล้ว เอาสัก8นะ8กำลังโอเคเลย ทันไหมเอ่ยทันไหมทันอยู่8โอเคแล้ว ถ้ามากกว่านั้นเหมือนมันจะไม่มีค่าอะไรเพิ่มเลยครับใช่ เอาสัก4ไหมอันนี้สัก4ค่า training เนาะค่าฝึกซ้อม สัก4แล้วกัน เดี๋ยวขอดูอันนั้นหน่อย ขอดูอะไรนะ เอาไม่ใช่ผมจะดูบ้านเนาะอัปเกรดบ้านว่าอัปเกรดได้หรือยัง ผมว่าตอนนี้อย่าพึ่งดีกว่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมันใกล้จ่ายเงินเดือนยังเอ้ยเงินต่อวีคเนาะ ยังนะฮะ ผมว่า turn หน้าเดี๋ยวเราอัปเกรด ที่ training แล้วกัน จะได้ไวๆสัก4โอเคละไปเลย ไปไฮเลยฮะไปหาตังค์ เพราะตอนนี้คือไอ้ตรง victory ด้านข้างนี้นะฮะ คือมัน walk in the park แล้วฮะ มันแบบ สบายแล้วเนาะ ใช่แค่ไปเดินชิวๆก็ชนะแล้ว แต่บางทีมันก็แพ้ได้เหมือนกันนะ ผมก็งง มันขึ้นระดับง่ายขนาดนี้ทำไมมันถึงแพ้ เราไปสู้กันเลย ซึ่งเหมือนเดิมฮะ เราจะ sim match เอาเราจะข้ามมัน ปั๊บ เป็นไงฮะ 2-0 โอ้โห offlane 11 11ตัวนะฮะ offlane เราจะเดือดอะไรขนาดนั้น ไปทำดีทำดี เงินโดยรวมเรามี40,000แล้วว่ะ รวย ผมรวยอ่ะ ผมรวยอ่ะ ผมรวย รวยแล้วทุกคน ไปสอดแนมต่อ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรวะ ไม่รู้กัน งั้นเรามาอัปเกรดก่อนอันนี้ carry เราเนาะ ขออัปเกรด ค่าหลบหลีกใช่ไหม สักหน่อยแล้วกัน โลมิงขออัพ หลบหลีกเหมือนกัน โลมิงเราต้องหลบหลีกเยอะๆฮะ ใช่ แล้วก็อัพบ้านเนาะ เราว่าเราจะอัพ ห้อง training นะ ห้องฝึกซ้อม เวล5แล้ว จะได้แบบรวดเร็วนะ ฝึกซ้อมกันแบบรวดเร็ว ไปสอดแนมหน่อย ป่าเราเหลืออีก2วันจะมานะ เอ๊ะ เราได้ฮะ มีฮีโร่อะไรเอ่ย โอเค ตัวนี้อัปเกรดก็โหดอยู่นะ ตัวนี้ เอาสัก8แล้วกัน 8แล้วไป training ต่อ training ก็4เหมือนเดิมแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วก็ไฮรัวๆเลย ไม่มีอะไรละ แล้วไอตัวนักผู้เล่นของเรานี่ ตัว free agent นี่ เอ้ย มี62ด้วย แต่เหมือนมันจะมาตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วเนาะ แต่เราไม่ได้เซ็นนะฮะ เพราะเราเซ็นคนที่อายุน้อยกว่า มันจะใช้งานได้นานกว่าเนาะ อย่างเช่นคนในอายุ22อ่ะ มันจะใช้ได้อีกประมาณแค่ 4-5 ปีเอง แล้วเขาก็ไปแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยเซ็นอายุน้อยๆมาดีกว่า ค่าพลังมันจะน้อยก็ตาม ก็ไม่เป็นไร นะ ฝึกกันแบบรวดเร็วทันใจจริงๆ แล้วก็เอาเวลานี้มาไฮต่อเนาะ ก็แบบรวยเลยนะ ใช่ รวยเลย เอ โหไฮ10 11แล้วว่ะรวยแน่นอนผมบอกเลย ไฮต่อไฮต่อ โอ้โหแล้วมาบาดเจ็บอะไรตอนนี้ โอ้ mage เรามาบาดเจ็บตอนนี้ รักษาไม่ทัน อันนี้ mage ใช่ไหมลงไปเล่น mage แล้วก็เอาโอ้โห เอา offlane ไปเล่นป่าโอเค โหบาดเจ็บ1 วัน แล้วก็ป่าโดนแบนอีกไปทำผิดกฎมาโอ้โหทีมผมอะไรครับเนี่ย ไปไป เออไป โหสกอร์นี่แบบสูสีเลยนะแต่เราไปสอดแนมเยอะกว่าเนาะ ไป เออ ดีมาก ทำได้ดีทำได้ดี โอเคฮะ เงินเรา13,000แล้วว่ะร่ำรวยเงินทองจริง โอเคเราไปสอดแนมเหมือนเดิม เดี๋ยวเราอัปเกรดก่อนแล้วกัน คนนี้เป็น offlane ใช่ไหม ผมว่าเอ้ยคะแนนป้องกันเขาเยอะมาก งั้นเราก็เน้นป้องกันไปเลย แล้วนี่เป็น mage mage ก็เน้นตีแล้วกันเน้นบุกนะเน้น damage อะไรพวกนี้ แล้วก็ผู้เล่นเราน่าจะหายแล้วมั้ง ไปอีก2 ชั่วโมงโอเคเอาใส่เลย อันนี้ mage อีก1 วันใส่เลยเหมือนกันจะได้เอาไปรักษาด้วย โอเค ตามนี้ จับไปฮะ ป่าเราโดนหายจากการโดนแบนแล้วกลับมาสักที โดนแบนตั้ง10 วันไปทำอะไรมาไม่รู้ แล้วก็ไปรักษาตัว น่าจะทันอยู่ว่า เนี่ยเอาค่านี้สัก10แล้วกันเอาสัก10แล้วกัน โอเค ต่อไปอันนี้ก็สัก4เหมือนเดิม ได้ไหมทันไหม โอเคสวยเลยเมดแล้วก็กลับมารายงานตัวแล้ว สัก4โอเคแล้วก็มาหายรัวๆเลย จัดไปฮะ ทีมอุ้งหมีเหรอทีมต่อไปที่เราจะเจอเขาจะโหดกับเราสักแค่ไหนนะเพราะเราชนะแบบง่ายๆมากเลยอ่ะ5 วีคแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ไป ได้สัก8ไหมโอเคสวยอยู่ได้อยู่ ไป ข้ามเหมือนเดิมฮะ คือมันง่ายอะมันไม่ผมไม่ได้อยู่ระดับนี้แล้วมันง่ายเกิน โอ้โห ไม่น่าตายนะ ทีมเราโหดขนาดนี้ โอเคมีคนอัพดาว3คนในทีม ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ ใช่เงินมี20,000แล้วเหรอ ดีอยู่นะดีอยู่ อ้าวแต้มเราเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะตอนนี้มี27 point ก็เป็นเรื่องที่ดี ไปสอดแนมเหมือนเดิมฮะไปสอดแนม โอเคเงินเดือนโอเค เดี๋ยวเป็น2ละ ใครเนี่ยอันนี้เมดอ่ะอัพโจมตีแล้วกัน มีใครอีกไหม อันนี้ป่าเหรอ ป่าอัพตีเหมือนกัน แบบเน้นตีเลยใช่ ไป เหลืออีกกี่แมตช์เนี่ย อ๋อเหลืออีกแมตช์เดียวก็ปิดซีซั่นนี้แล้วไม่ไหวเอาเรื่อง เอ๊ ไปสอดแนวมาไปสเกลมา โอเค เหมือนเดิมฮะ ค่าสีชมพูนี่เอาสัก10เหมือนเดิม ก็จะทำให้เราแบบคาบแบบง่ายๆเลยนะ ใช่ ช่วงแรงบอทนี่อาจจะยังไม่เจอทีมโหดๆตึงๆนะ ต้องไปนู่นแหละ ต้องเริ่มขึ้นระดับสูงๆเนาะโปรลีกอะไรพวกนี้นะจะเริ่มตึงละ เอ๊แต่ก็ไม่ไหวกับเราอยู่ดีอะ สัก10เหมือนเดิมฮะอันนี้ก็สัก4เหมือนเดิมเนาะ ค่า training ของเรา โอเค4พอแล้วนะไปให้เลย ตอนนี้เวลของผู้จัดการเราเวล7แล้วเนาะนี่ใครมาเลย คุณแม่ของใครสักคนเนี่ยนะครับมา เฮ้ยอะไร เสียตังค์ไปฮะ ยังไงก็ต้องเสีย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ค่านี้ มันจะช้า ใหม่นะ ถ้าเป็นสีเขียวมันจะคูณ2แล้วมันจะไวเนาะ เออ สวย เมดตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ทหารเหรอ เออ เงินกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิม แล้วก็จบแล้วใช่ไหมฮะ เราได้ที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว มาสรุปยอดรวมกัน จบบอลลีกแล้วเนาะ อะตึ๊บ เออ ขึ้น Silver League แล้วทุกคน เอ Silver League แล้วอ่ะ ได้แชมเปี้ยนนะ เอาได้แชมเปี้ยนก็เลยได้เงิน 50,000 ก็วิลเลจเรา 90% นะ ได้เงินเพิ่มอีก 30,000 แล้วก็ข้างๆนี้เป็นเสริมเนาะ ซึ่งยังไม่มีนะตอนนี้นะ ต้องอัปเกรดบ้านก่อน โอเค ตามนี้ฮะ โอเค ให้เราเลือกเหมือนเดิมเนาะ ให้เราเลือก เขาเรียกว่าอะไรนะ สปอนเซอร์ ผมเอาเหมือนเดิมแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะเอาที่เป็นแชมเปี้ยนเหมือนเดิมนะ มันได้เงินเยอะดิ ต่อวีกันเลยก็ดี ดีไปหมดเลย อัปเกรดบ้านไม่ได้เนาะ เพราะเวลของ CEO เราหรือผู้จัดการเรายังไม่เวล 15 ใช่ ก็เลยยังอัปเกรดไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็รอไป อ่าฮะ นี่ฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ต้องรันไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะปิดซีซั่น โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็รอผู้จัดการเรานะ ทำอะไรเสร็จพักผ่อนนะ ช่วงเวลานี้ก็ให้นักแข่งเราพักผ่อนไปด้วยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ มีอะไรเราให้เราทำหรือเปล่า ไม่มีเนาะ เอ๊ะ ไปกันเลย ไปเจอกันใน Silver League กันเลยฮะ โอ้โห นี่ มีผู้จัดการ มีโค้ชด้วยนะ เออ นี่ ทำเป็นเล่นนะทีมนี่ โอ้โห โอ้โห แต่ละคน หน้าแต่ละคน <laughs> อันนี้คือคนในทีมใช่ไหมครับ เอ น่าแต่ละคนนี้แบบอายุแทบ ไม่น่าใช่คนอายุ17 18นะเออ โอเคมาดูคู่แข่งแล้วบ้าง โห overall 67 60โห78มึงหลุดมาจากไหนครับเนี่ย โหแต่ละคนแล้วผม ขอสปอนเซอร์เป็น แชมเปี้ยน จะรอดไหมเนี่ย เอามาต้องรอดต้องรอด เรามาซ่อมห้องกันก่อนเลยมาถึงก็ซ่อมกันก่อนเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ Silver League แล้วเนาะ เซ็นใครเข้าทีมดี ตอนนี้คนที่น่าสนใจที่สุดก็เดี๋ยวแป๊บนะ75เซ็นได้ยังเนาะ น่าสนใจที่สุดก็คือคนนี้นะแต่อายุเขา23แล้วอ่ะ overall 62พลังของเขาเนาะ62ก็ จริงๆก็ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ แต่ผมว่าเราปั้นเด็กของเราดีกว่า รอคนที่แบบเจ๋วๆมาก่อนนะแล้ว เอ๊ะแฮร์รี่เราเอาลงดีไป เออนะตอบผิดอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรฮะ ดาว เต็มเลยเอ้ยผมลืมผมว่าผมลืมอะไร ลืมให้คนนี้เป็นกัปตันเนาะอันนี้คือกัปตันตัวจริงของเราเนาะ เป็นกัปตันก่อนหน้านี้นะฮะ ให้เขากลับมาเป็นกัปตันเหมือนเดิมแล้วกัน นี่มันพังเลยเนี่ย ใช่ไหม ไม่แต่ในรูมมันไม่ได้ขึ้นว่าพัง ช่างมันแล้วกัน โอ้โหมาถึงก็เจอทีมตึงเลย ไหวไหมเนี่ย มันไม่มีผู้เล่นมาให้เราเซ็นจริงหรอ เดี๋ยวผมลืมวันนี้เราต้องต่อสัญญาณผู้เล่นเราด้วยนะ ตอนนี้ นี่ไง มีป่าของเราต้องต่อสัญญาแล้วนะโอ้โหอายุ26มันจะต่อไหมเนี่ย ไม่ต่อแล้วว่ะ ไม่ต่อก็ต้องขายดูทรงละ มีใครให้ผมต่ออีก2คนด้านล่างเหรอ support กับ carry carry ก่อนแล้วกัน ลดเงินหน่อย เอาสัก 6,000 เซ็น3 ปีเป็น ตันไม่ได้ ตัวสำรองแต่เราให้ขอเล่นตัวจริง ได้ไหม อ่ะได้ด้วย เดี๋ยว ก็มีใครนะโรมใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่นี่ support ของเรา ไป สักลดเหลือสัก 5,000 แล้วก็เป็นตัวสำรองเซ็น3 ปีแล้ว จะไปได้ไหม ได้ไหมเอ่ยลดมา1,000 เดียว ได้สวย แต่อีก2คนด้านล่างล่ะเซ็นได้หรือเปล่า โอ้เขาไม่ยอมต่อกับเราแล้วเหรอ จริงด้วยเขาไม่ยอมต่อกับเราแล้ว เดี๋ยวเราขายอันนี้ก่อน ขายป่าก่อน ต้องขายนะจะได้เอาเงินไปต่อยอดเนาะ เราไม่สามารถต่อสัญญาได้แล้วเหรอขายเลย ซื้อไหม ไม่ซื้อซะด้วย ชิปหายของชิงแล้ว งั้นก็ต้องใช้ไปก่อนฮะ จะใช้ไปก่อนเอากัปตันไปด้วย ก็2คนนี้ก็ต้องขายเหมือนกัน ถ้าถามว่าจะขายใครอะล่ะ คนนี้น่าจะแพงกว่าขายคนนี้แล้วกันถ้าเขาซื้อนะ ไม่ซื้ออะ ซื้อสักคนไหมฮะ โอเคซื้อสักคนก็อย่างน้อยก็เอามาเสริมทีมได้อยู่ งั้นผมว่า62คนนี้เราต้องเซ็นมาแล้วอะ ไม่ได้ละมาเลยมาก่อนเลยคนแรก โอเค จะไหวไหมเอ่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า งั้นเราลองซ้อมให้สุดเลยดีกว่าเผื่อไหว นี่16เลยนะ ปังเลยตอนนี้ ค่าสีชมพูนี่16เลยนะ ไม่น้อยนะโคตรเยอะเลย10ละ11แล้วฮะ12ทันไหมวันนี้ไม่น่าทันเนาะ3ละ14มาเลย โอเคยังไม่มาน่าจะมาตอนเที่ยงหรอ16โอเคจัดไปอันนี้สัก14นะครับเป็นไปได้ จนกว่ามันจะขึ้น easy mode เอ้ยไม่ใช่จนกว่ามันจะขึ้นสี walk in the park เนาะ จะได้ไหมเนี่ย มีคนมาเหรอไม่ ผมแบบอยากชนะทุกแมตช์นะ คือเนี่ยในหนึ่ง week เอ้ยในหนึ่ง season เนาะเราจะเจอเขาแค่ครั้งเดียวเองใช่เราก็เลยจัดไปเต็มที่เลยดีกว่า ไหนเพิ่งเปิดมามันก็ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมล่ะ14นี่คือตันแล้วนะไม่มีมากกว่านี้ละโอเคสวย มัน bug หรืออะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจ อ๋อนักแข่งเรา อ่ะซื้อให้ซื้อให้ ทำไมเราเรียกเขาแล้วเขาไม่มาล่ะครับเนี่ย 75พวกนี้ยังเซ็นไม่ได้เนาะ เขาไม่มาเหรอ อัปเกรดบ้านเนี่ยอัปเกรดอันนี้อัปเกรดให้ ใช้ กล้องจะได้แบบไม่ error ด้วย เราจะได้สู้แล้วฮะ กับทีมอะไรเนี่ย หมาสีแดง จะไหวไหมเอ่ย แต่มันขึ้น Walk in the Park น่าจะไหวแหละ โห72 78ผมเชื่อมั่นในพวกคุณ เออสวย เป็นไง80 70ดูผม50 60ยังชนะได้ ไม่ตายด้วยโอ้โห ปรับปลื้มปรับปลื้ม เออ ไม่อะ พัฒนาตัวเอง2คนด้วย โอ้ชนะได้ไงก่อน สวยเลยอย่างเงี้ย ชนะทีมนี้ได้ก็ทีมอื่นก็สบายละหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ไปสอดแนมก่อน เดี๋ยวเราอัพใครเนี่ย mage mage อัพเป็น damage แล้วกัน damage ป้อมเนาะ โลมิ่งอัพเป็นนี่ damage ป้องกันป้อมเนาะ ตามนี้ ทำไมเขาไม่มาสักทีวะเนี่ย เฮ้ยไม่มาจริงดิ เฮ้ย ผมไม่อยากซื้อนะฮะผมอยากเอาเงินพวกนี้ไปอัปเกรดบ้าน มาไหมจะมาไหม ว่าต้องมาแล้วแหละนะ ไม่ดีนะมาช้าแบบนี้ อัปเกรดอันนี้ด้วยนี่ ห้องสเกลเรา ไป ห้องนอนกับห้องนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะผมก็เลยไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ ใช่เพราะเดี๋ยวเรานอนข้ามคืนไปมันก็ข้ามอยู่ดีอ่ะมันข้ามไปอีกวันหนึ่งเลย อ้าวอ๋อสปอนเซอร์มาฮะ ก็ไปเยี่ยมหน่อยนะ อ่ะไป ฝึกกันฝึกกัน จะทันเนี่ย เอาสัก9ก็ได้ เอาสัก10ดีกว่า ไม่รู้ทันหรือเปล่าอันนี้เอาสัก เขาสูงกว่าเราเราต้องเอามากกว่าเขาเนาะเอาสัก7 7น่าจะโอเคนะ หรือ8เลย8เลยก็ได้ อ่ะ8เลย แล้วก็ไปค่านี้ สอดไปมา เออ walk in the park ว่ะ ไป ได้หนึ่งได้ไฮมาหนึ่ง ก็แจ๋วเลย อันนี้ก็ขายไม่ได้สินะ ไม่เป็นไร ปล่อยไป ทำไมเขาไม่ยอมมาหาเราล่ะครับเนี่ย skill ไม่แย่ อายุมันเยอะเฉยๆไป แต่ให้มา2ว่ะ นี่ค่าพลังเรามากกว่าเขาไปหนึ่ง เอ้าแล้วเราแพ้ได้ไงอ่ะไม่นะโอ้โหโรมโรเจกโอ้โห แต่โรมเขาค่าพลังเยอะเนาะโรมเรานี่ค่าพลังน้อยสุดในทีมละ โอ้โหไม่นะ ไม่นะ เราแพ้ได้ไงล่ะครับเนี่ยแล้วทีมโหดเราเป็นชนะทีมกากเรามาแพ้ไม่นะ ทีมผมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ มายังไงอ่ะ เมื่อไหร่มันจะมาล่ะครับเนี่ย ว่าถ้ามันไม่มานะเราเซ็นป่า ตอนนี้ตำแหน่งอะไรที่เราต้องการ แน่นอนล่ะป่าต้องการป่าละหนึ่ง ก็เกมแข่งยังน้อยอยู่เกมหน้าถ้าไม่มีคนดีๆมาเราจะเซ็นละ ใช่เราจะเริ่มเซ็นตัวที่แบบพลัง54อะไรพวกนี้เอามาเป็นอะไรก็ยังดี คนนี้ เมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ยผมยื่นคำขอไปแล้วนะเขาไม่มาสักที มันน่าเสียใจ ออกเลนละ ป้องกันไปแล้วกัน สเกลโอ้โหทีมนี้ อ่ะ12กำลังดีนะ ว่า12กำลังดี สัก12นะ โอเค อ่ะ12ละต่อไปไป training เลย อ่าฮะ อันนี้เอาสักเท่าไหร่10ไหม เอ้ย10ไม่ได้11หรอ อ่ะ11ไป เดี๋ยวผมเอาเผื่อได้ดีกว่าสัก12อ่ะ12กำลังดี อ่ะก็ไปไฮยาวๆเลยฮะ ไฮแบบยาวๆ ได้เท่าไหร่ไฮ10ไหม10ถึงไหมผมว่าถึงนะถ้าถึงอยู่11อ๋อ12ได้อยู่อ่ะ เฮ้ยได้13ด้วย อ่ะเจ๋วอยู่เจ๋วอยู่ เอ๊ค่าพลังผมโอ้โหขนาดเราฝึกซ้อมมากกว่าเขานะแต่เรายังน้อยกว่าอยู่เลย โอเคสวย เมทเราแบกจัด ได้อยู่ได้อยู่ 2-0นะฮะ งั้นก็เดี๋ยว EP นี้เราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเหมือนเดิมก็ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ